ครับผมสุนทร คุณชัยมังนะครับ จากม.รังสิต จริงๆแล้วเรื่องหัวข้อที่มาพูดเนี่ยทีแรกก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าจะพูดในเรื่องกันหรือพวกเราดี กับ LFC ก็เห็นว่าพวกเราจะจัดรุ่น 13 เป็นเรื่อง BCG ผมเลยตั้งหัวข้อเท่ๆว่าเป็น BCG และเป็น New Opportunity สำหรับ SME ที่ผมตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมาคืออยากจะให้มันแบตกับงานของ SME ของ PMG เขาตัวที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่าเมื่อ2 ปีที่แล้ว ได้มีโอกาสไปช่วยงานกับ SME Bank implement เรื่อง BCG Model เนี่ยให้เป็นปฏิบัติที่เป็นจริง ว่าจะเอา BCG Model เนี่ยไปปล่อยสินไปให้สินเชื่อหรือไปพัฒนาลูกค้าได้อย่างไร ผมก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กับพวกเราฟังว่า BCG ที่มันจะเป็น ที่มันจะนำไปสู่กระบวนการทำให้เกิด การทำงานเรื่องไปใช้ประโยชน์ที่เป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน ที่จริงคำว่า BCG เนี่ย หลายคนคิดว่าจะเป็นคำฝรั่ง แต่ที่จริงเป็นความคิดของไทยแลนด์เราเองนะอย่างที่ท่านมงคลได้พูดไปตะกี้บอกว่าเป็นแนวความคิดในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศไทยและเป็นชุดนโยบายที่เราเองได้ create ขึ้น และนำเสนอในที่ประชุมเอเปก ในที่ประชุมเอเปกเขาก็ทึ่งว่าเอ๊ะความคิดอันนี้เป็นความคิดที่แปลกใหม่ แล้วก็มันน่าจะเป็นประโยชน์อีกในแง่มุมหนึ่ง BCG แท้ที่จริงจะบอกว่าเป็นเรื่องใหม่ เรื่องไทยเราทั้งหมดก็คงจะไม่ใช่ ในความคิดผมเนี่ย BCG Model เป็น subset ของ 4.0 4.0 เป็นอะไรบางอย่างที่เราเข้าใจไปในแง่ของเป็นเรื่องของไฮเทคหรือเป็นเทคโนโลยี แต่ BCG เป็นอะไรที่เป็น basic มากกว่าและเป็นที่เราทำอยู่และเราทำแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ ทีนี้ลองมาดูว่าไอ้คำพวกนี้แท้ที่จริงมันเป็น subset ของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั่นเอง ถ้าคิดว่าแนวคิดว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยมันได้เริ่มดำเนินการมาประมาณสักปี 1987 ที่เรา establish เรื่อง Social Sustainable Development ขึ้นมาในปี 1987 นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาปั๊บเนี่ยการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็มีการขยายตัวและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง UN Global Compact ในปี 2000 แล้วก็แตกหน่อจากลูกแตกหลานออกเป็น CG หรือ CSR CG มารณรงค์เรื่องกระบวนการอย่างที่คุณประวิตรได้พูดไปตะกี้คือว่าทำบัญชีเล่มเดียวทำทุกอย่างให้เราเองมีความรับผิดชอบต่อกิจการบริษัท ไม่โกงผู้บริโภค ไม่โกงผู้ถือหุ้น ไม่โกงสรรพากร ไม่โกงรัฐบาล อันนี้คือเราคิด in mind ว่าเราเองเนี่ยดำเนินการด้วยความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบอีกแบบหนึ่งคือ CSR คือความรับผิดชอบต่อคนภายนอกความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมความรับผิดชอบต่อสินค้าที่เรา ผลิตออกไปแล้วเราไม่ทำร้ายหรือไม่เอาเปรียบเรื่องคุณสมบัติของอาหารไม่เอาเปรียบเรื่องคุณสมบัติของ สินค้านะครับซื้อตรงต่อลูกค้าก็เป็นเรื่องของ CSR ทีนี้ นับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาปัจจุบันปี 2023 23 ปี สถานการณ์มันไม่ได้มีเฉพาะแค่ CG กับ CSR มันมีอื่นๆตามมาอยู่เรื่อยๆ อย่างที่ทั้งหลายเองได้รับทราบว่าปัจจุบันเนี่ยเราเองกำลังให้ความนิยมกับเรื่อง ESG แท้ที่จริงเรื่อง ESG คือศัพท์สำคัญคือ Environment Social กับ Governance สามคำอันนี้แท้ที่จริงมันก็คือ subset ของ Environment Economy Social ที่มีมาตั้งแต่ Sustainable Development ในปี 1987 เพียงแต่ว่ามันเกิดความไม่ชัดเจนในบางแง่มุมระหว่าง Economy กับ Social มันก็เลยมีคนบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเรามองว่าเป็น Economy เป็น Social แบบนั้นเนี่ยมันไม่รู้คืออะไร มาจัดใหม่ได้ไหม E Environment คือสิ่งแวดล้อมอันนี้ชัดเจน จริงๆเรื่องความชัดเจนของเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยใครทำงานเรื่อง CSR ใครทำงานเรื่อง การบริหารความยั่งยืนจะมีความรู้สึกว่าตรงนี้มันวัดยังไงก็มันมีเครื่องมือมันมีทิศทาง แต่พอเรื่อง Economy ปั๊บเนี่ยมันจะมีความสุข Economy อันนั้นคือ Economy ของกิจการหรือ Economy ของชุมชน มันบางที่เองก็จะไปให้ความสำคัญกับ Economy อันนั้นก็ไปส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนแท้ที่จริงคิดแบบนั้นเนี่ยตรงนั้นเป็นเรื่องโซเชียลนะครับไม่ได้เป็นเรื่อง Economy Economy คือกิจการของเราการทำกำไรของเราการรับผิดชอบต่องานและการลงทุนของเราการรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นเพราะฉะนั้นกระบวนการแบบนี้พอมันมาเป็น S กับ G มันเลย S นี่คือโซเชียลคือข้างนอก G ตรงนี้คือ governance คือกระบวนการจัดการที่ผู้บริหารจะต้องดูแลตัวเองและดูแลความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นดูแลต่อพนักงานดูแลต่อสังคมดูแลต่อสิทธิแรงงานสิทธิมนุษยชนต่างๆนานาเป็นเรื่องของ governance เป็นกิจการภายในแต่ถ้าเป็นโซเชียลปั๊บเป็นเรื่องกิจการภายนอกแล้วก็โซเชียลอันนั้นยังยึดโยงไปยังเรื่องอื่นๆที่เราอยู่ในชุมชนยึดโยงไปในเรื่องของ ความรับผิดชอบที่มันกว้างขวางออกไปข้างนอกนะครับก็เป็นเรื่อง ESG ทีนี้ผมอยากจะปูพื้นฐานกับพวกเราตรงนี้ว่าเรื่อง ESG ก็ตามเรื่อง Sustainable Development ก็ตามหรือ BCG ก็ตามปั๊บเนี่ยเราจะไปมองเป็นเรื่องวิชาการเราต้องมองเป็นกลยุทธ์องค์กร ในนี้ผมเลยให้ความสำคัญกับเรื่องสีแดงแดงที่ผม โบให้พวกเราดูว่า ESG แท้ที่จริง มันคือสิ่งที่เรากำลังให้ความสำคัญกับปัจจัยและการดำเนินการที่เราไปสร้างความยั่งยืนหรือความได้เปรียบเราในระยะยาว ถ้าคนอื่นเขาทำไม่ดี เราทำได้ดี เราจะมีความได้เปรียบนั่นเองในแง่ของ ในเรื่องของ ESG เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ยินได้รับฟังหรือจะได้รับการทักได้รับการตั้งคำถามจากคนอื่นที่เขาไม่เชื่อต่อ ESG หรือไม่เชื่อต่อ Sustainable Development คือว่าทำไปแล้วเนี่ยทำจริงหรือทำไปแล้วเราได้ทำไปแล้วแล้วสังคมได้อะไร เหมือนกับที่มีสื่อมวลชนหรือมี NGO หลาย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  ท่านเองจะตั้งคำถามว่า ESG ก็ตาม BCG ก็ตามเป็นเรื่องของการฟอกเขียว คือทำให้มันดูเหมือนเขียวทำให้ดูเหมือนจริง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่า ESG ถ้าจะให้ ดำเนินการ เป็นเรื่องมาตรการจริงๆปั๊บเนี่ยตัวนี้จะไปเกี่ยวข้องกับ checklist ตัวนี้จะไปเกี่ยวข้องกับ standard ตัวนี้จะไปเกี่ยวข้องกับมาตรฐานที่ตลาดหรือคนเกี่ยวข้องกระบวนการชี้วัดเนี่ยเขาจะ concern ทีนี้มาดู BCG BCG หมายถึง Bio Economy หมายถึง Circular Economy หมายถึง Green Economy มันเป็น Character of Business ครับ มันไม่ใช่กลไกปัจจัย มันเป็นรูปแบบกว้างๆคร่าวๆว่าคุณไปทางนี้ ทุกคนจะได้ประโยชน์ คุณก็ได้ประโยชน์ เขาก็ได้ประโยชน์ ไอตัว Bio Economy ตัว Circular Economy ตัว Green Economy ผมคิดว่าเป็นกรอบการดำเนินงานเบื้องต้น ถ้าเราเริ่มต้นแบบ BCG โอกาสที่เราจะอธิบายตัวเองเป็น ESG หรืออธิบายเป็น Sustainable Development ก็จะง่ายขึ้น เพราะเรา แกะกระดุมเม็ดแรกถูกที่ถูกทาง ทีนี้ ไอ้ BCG เนี่ย โทษที BCG เนี่ยมันคืออะไร BCG เนี่ย ใน ความหมายของตัวที่หนึ่งคือ Bio ก็คือว่ากระบวนการใช้ทรัพยากร ที่ทางชีวภาพหรือใช้เฉพาะทรัพยากรที่มันใช้น้อยและได้ประโยชน์ถ้านึกคำพูดของอาจารย์สุวิทย์อยู่คำหนึ่งคือทำมากได้น้อย ตัว bio เนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ตัวนั้นจริงๆเลย ทีนี้ตัวนี้เพื่อให้พวกเราเข้าใจไอ้คำว่า bio economy ได้เคลียร์ขึ้นก็คือว่า โลกในศตวรรษที่ 21 มันมาสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งคืออินเทอร์เน็ต อันที่สองคือ genetic ไอ้ตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือทำให้เราเองเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลหรือเข้าถึงกระบวนการบางสิ่งบางอย่างได้กว้างและคล่องขึ้น genetic เองเนี่ยมันก็คือว่าเราเองมีความรายละเอียดลึกไปยังบางสิ่งบางอย่างไปยังต้นต่อว่าต่อต้นต่อแท้จริงมันอยู่ที่ไหน ที่สองอย่างเนี่ยมันมาผสมกันพอดี ระหว่างอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็น Data เยอะแยะมากมายแล้วก็ตัวอินเทอร์เน็ตมันสามารถจัดการได้ไอ้ตัวนี้มันไปทำให้ตัวไอ้ genetic ที่มันอยู่เป็นเรื่องซับซ้อนเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น มันจึงมีความเป็นไปได้ที่ bio เนี่ยสามารถจะมาใช้กระบวนการจัดการมันบางอย่างได้อย่างมีพลังและได้ไม่ยากอีกต่อไป อันนี้คือเป็นที่มาของ Bio Economy ซึ่ง ผมก็กว่าจะหาคำตอบคำนี้ได้เนี่ยก็ พอประมาณนะทำงานกับคุณผู้อยู่กับ SME Bank เนี่ยเอ๊ะมันคืออะไรว่า Bio Economy หาตัวอย่างอธิบายก็ค่อนข้างจะยากแต่ที่ผมจะลองมีตัวอย่างอธิบายให้ฟังพวกเราดูว่าไอ้ตัว Bio อธิบายได้ยังไงตัว Circular อธิบายได้ยังไงตัว Green อธิบายได้ยังไงตัว Circular ก็ไม่น่าจะคิดอะไรมากมายคือเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็ Green Economy คือเศรษฐกิจสีเขียวง่ายๆนะครับทีนี้ไอ้กระบวนการเหล่านี้ไอ้ง่ายๆเหล่านี้ เรา ลองเอาตัวอย่างที่ผมเคยทำกับ SME Bank อันนี้คือลูกค้าแบงก์ SME ทั้งหมด ผมลองเอาดูว่า ตัวที่ผมอธิบายกับคนแบงก์ได้ง่ายสุดแทนที่จะขึ้น bio มันอธิบายยากครับมันมองเห็นยากมากครับผมก็เลยเอา circular ขึ้นก่อน Circular Economy คือเศรษฐกิจหมุนเวียนและง่ายที่สุดคือว่าเอาวงพาณิชย์มาเป็นตัวอธิบายว่าถ้าคุณเองเนี่ยปล่อยของเสียไปแล้วคุณของเสียกลับมาใช้ใหม่เป็น circular ไหมมันใช่ ดีคิดก็เป็นกระบวนการบริษัทจัดการ circular จัดการขยะเหมือนกันแต่ว่าเป็นการจัดการขยะเปียกและในเมืองท่องเที่ยว อันนี้เป็นอะไรบางอย่างที่ลึกลงไปกว่าวงพาณิชย์นะ แต่ทีนี้ดอเด็กกินผักกับสวนทวีทรัพย์ฟู้ดอันนี้ไม่ใช่ขยะครับแต่สิ่งที่ก่อนจะไปเป็นขยะมีกระบวนการจัดการบางอย่างเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าดอเด็กกินผักเป็นแบบไหน แทนที่จะผักเป็นของเสีย เอาผักก่อนจะเสียมาทำเป็นสินค้าตัวใหม่อันนี้ก็เป็นกระบวนการจัดการแนวความคิดแบบ Circular Economy ตัวข้างตรงกลางเป็นเรื่องของงานเรื่องไบโอ ซึ่งมันจะเห็นสเปกตรัมง่ายๆคือบรรดาพวก แพทย์สมุนไพรการออกสมุนไพรลำสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นกระบวนการจัดการเอาสิ่งที่มันเป็นวัสดุธรรมชาติมาจัดการจนกระทั่งเป็นเรื่องลึกๆคือวิโนนาคอสเมติกเป็นเรื่องของการดูแลผลิตภัณฑ์ดูแลช่องคลอดผู้หญิงเป็นเจลดูแลช่องคลอดนะครับเสร็จแล้วไอ้ตัวสุดท้ายคือเป็น green economy สี น้ำตาลเดี๋ยวผมจะลองอธิบายให้ดูว่าเป็นตัวอย่างที่ผมใช้ตัวอย่างเหล่านี้อธิบายกับบรรดาคนทั่วไปอยู่เสมอว่า BCG อธิบายว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ลูกค้าของแบงก์ SME Bank รายนี้ ชื่อวิโนนาเฟมินี วิโนนาเฟมินีเนี่ยเป็นบริษัทที่เริ่มต้นมาไม่กี่ปีนี่เองเริ่มต้นปีพศ ประมาณสักปี2561นี่ผมคือลืมพศไป ปี2561ก็เริ่ม run ธุรกิจจริงๆกับปี2562ปีที่เราไปดูแลเนี่ยเอาข้อมูลมาดูเนี่ยเขาขึ้นปีที่3นะครับยอดขายก็6ล้านบาทก็ไม่เยอะ เขาทำอะไรครับ เป็นสินค้าที่เขาดูแลเจลดูแลช่องคลอดผู้หญิงเขาจับได้ว่าเขามีข้อมูลว่า ผู้หญิงช่องคลอดแห้งเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่และเป็นปัญหามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะสรีระอาจจะเป็นเพราะการ เขาเรียกอะไรเป็นธรรมชาติเป็นการใช้ชีวิตในเมืองได้เป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ปัญหาสุขภาพช่องคลอดมีปัญหา ทีนี้กระบวนการดูแลช่องคลอดดูแลการทำเจลพวกเหล่านี้ส่วนใหญ่จะใช้โปรไบโอติกที่มาจากต่างประเทศ กระบวนการใช้เจลที่มาจากส่วนผสมจากต่างประเทศเนี่ยมันทำให้มันไม่ match กับความเป็นสรีระร่างกายไอตัว DNA หรือตัวบุคลิกลักษณะของสุขภาพของเรา ในวิทยาการในวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ของมสวได้ศึกษามาแล้วบอกว่าจะให้ดีปั๊บเนี่ย โปรไบโอติกที่ไหนจะใช้สำหรับทำเจลก็ต้องเป็นของที่นั่น เขาก็เลยเอาความคิดเอาความรู้จากทางมสว ว่าด้วยกระบวนการทำปลูกหญ้ารีแพร์ เพื่อมาเป็นสารในการสังเคราะห์ทำโปรไบโอติกไทย แล้วก็ทำได้เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่ากิจการที่วิโดนาคอสเมติกทำขึ้นมาปั๊บเนี่ยแทนที่จะนำเข้าสารจากต่างประเทศ และแถมทำที่จะทดลองแบบสเปซสปะทั่วไป ก็เอาความรู้ที่มี เจาะจงไปว่าก็ทำเป็นโปรไบโอติกและทำหญ้ารีแพรยี่ห้อนี้ชนิดนี้พันธุ์นี้และจากการมาสังกระบวนการสังเคราะห์โดยผ่านความรู้มันเป็นกระบวนการสังเคราะห์ข้อมูลเป็นระบบและเป็นชั้นแล้วก็เอาความรู้เหล่านี้ไปดำเนินการทำผลิตภัณฑ์ใช้เวลา2ปีเริ่มต้น6ล้านบาทแต่ว่าปีสุดท้ายเมื่อปี665 20ล้านนะครับ อัตราการเจริญเติบโตผมคิดว่าหลายเท่าตัวทีเดียวน่าสนใจมากอันนี้ก็เป็นเรื่องอันหนึ่งว่าเราทำธุรกิจที่กระดุมเม็ดแรกที่ดี เราดำเนินการทำข้อมูลให้แม่นใช้ความแม่นความยำของข้อมูลวิธีวิเคราะห์ให้ดีมันก็จะได้อย่างที่ไบ วิโดนาเฟมินินทำได้ ตัวอย่างที่สอง เป็นตัวอย่างของ ตัวอย่างที่สองเป็นตัวอย่างของ เป็นตัวอย่างของ circular economy ของทางดอเด็กกินผักดอเด็กกินผักเนี่ยอยู่แถวโพธารามราชบุรี รับผักส่งห้างและส่งโรงงาน ทีนี้ผักส่งห้างส่งโรงงานเองเนี่ยก็จะมีผักประเภทแบบไม่ได้คุณภาพไม่ได้ขนาดใหญ่ไปเล็กไป เหี่ยวเฉาไปก่อนคุณภาพที่มันจะไปวางเชลฟ์ได้ขึ้นห้าง สิ่งเหล่านี้มันทำให้บริษัทมีปัญหาเพราะว่ายิ่งโตยิ่งยอดขายเพิ่มขึ้นขยะก็เพิ่มขึ้นตาม เจ้าของกิจการก็บอกเอ๊ะถ้าอย่างนี้ก็ไม่ไหวมั้งถ้าเรายิ่งขยายกิจการรวบรวมผักมากขึ้นขยะมากขึ้นตามเรากำลังเป็นตัวทำให้เทศบาลมีปัญหา เพราะขยะพวกนี้คือขยะเปียกนะครับไม่ใช่เป็นขยะแห้งจะกำจัดลำบาก เจ้าของเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นปั๊บเนี่ย เขาลองคิดว่าจะเอาพวกนี้ไปทำอะไรแล้วมีวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาเดินไปดูใน พวกซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาก็เห็นเรื่องผงชูรส เขาคิดว่าสารที่อยู่ในตัวผักของเขายังไปทำอะไรบางอย่างได้เขาก็เลยเอาผักที่มี คุณสมบัติไม่ดีในการเข้าห้างในการขายเป็นผักสด ส่งโรงงานตามโรงงานที่ไม่เอาตามคุณภาพบางอย่าง แต่มันยังมีคุณสมบัติอาหารมีสารอาหารอยู่มาทำผงปรุงแต่ง การทำผงปรุงแต่งอันนี้เขาก็ทำ แบรนด์อันแรกคือ Care Choice ก็ไปได้ดี พอทำตลาดมันได้ปั๊บก็เลยมาพัฒนาปัจจุบันมาเป็นผงปรุงรสสำหรับเด็ก ผงปรุงรสสำหรับ ผู้สูงวัย ผงปรุงรสผักสำหรับผู้ที่มีความต้องการสารอันเฉพาะพวกโรคเบาหวานพวกโรคบางชนิดที่มีความจำเป็นต้องเติมสารบางอย่างเข้าไปเป็นในมืออาหารเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าผงปรุงผักของเขา แปลจากสิ่งที่เป็นก่อนที่ แปลสิ่งที่เป็นขยะหรือเกือบจะเป็นขยะ มาเป็นผลิตภัณฑ์ก้อนใหม่ตัวนี้เป็นตัวอธิบายเรื่อง circular ค่อนข้างอีกตัวอย่างที่ผมค่อนข้างจะชอบมากกว่าวงพาณิชย์เพราะตรงนี้มันเป็นก่อนที่เป็นขยะ และสามารถจัดการได้และวงจรของมันไปเป็นอาหารคือ จากขยะที่มันเป็นสิ่งของกับขยะที่มันจะเป็นขยะแล้วมาเป็นอาหารได้นะไปเป็นมันเป็นชูกำลังได้มันกลับข้างไปกลับหลายเท่าตัวนะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างของ circular ค่อนข้างได้ดีแล้วก็ยอดขายที่ผมเช็คไปในปี 63 ก็ 16 ล้านบาทก็ถือว่าเป็นกิจการริเริ่มที่ไม่เร็วทีเดียวนะครับสำหรับกิจการใหม่ๆแล้วก็ดำเนินการผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของทาง Green Economy อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆในระหว่างปี 61 62 ที่เรามีปัญหาเรื่องโควิด เราอยู่โควิดเราสั่งของ แต่บางคนก็อยากจะไปซื้อของตลาดก็ไปไม่ได้เพราะว่าตลาดก็ไม่ให้คนเข้า ไอ้น้องเด็กๆกลุ่มหนึ่งเขาก็มองว่าถ้าอย่างนั้นปั๊บเนี่ยแสดงว่าถ้าเราส่งทางไปรษณีย์ยังพอส่งได้ใช่ไหมเราดำเนินการบางอย่างทำได้ใช่ไหมถ้า supply chain มันเปลี่ยนเราถือจังหวะเอา supply chain อันนี้ใส่สินค้าที่เป็นผัก อินทรีย์ สั่งใส่สินค้าที่ผลไม้ปลอดภัย แรกๆแกก็จะทำเรื่องอินทรีย์ทั้งหมดแต่เอาเข้าจริงปั๊บตลาดเนี่ยมันมีปัญหาทั้งต้นทางและมีปัญหาทั้งปลายทางเขาก็เลยปัจจุบันนี้ก็คือว่าไอ้ตัว Happy Grocer ที่น้องๆก็ดำเนินการเนี่ยเขาดำเนินการส่งผักอินทรีย์ผลไม้อินทรีย์ผักปลอดภัยและผลไม้ปลอดภัยคือไม่ได้เป็นอินทรีย์ทั้งหมด 100% เป๊ะขอให้มันผ่านกระบวนการรับรองมาตรฐานบางอย่างที่เป็นผักปลอดภัยผลไม้ปลอดภัยก็ได้ไป แต่ทีนี้กระบวนการดำเนินการของเขาเนี่ยไปทั้งออนไลน์ ไปทั้งกระบวนการทำตลาดเป็น market เป็นย่านๆไปเขาสร้างกระบวนการรถ truck กับรถธรรมดาธรรมดาขายผักแล้วก็ไปสร้างกิจกรรมวันศุกร์ตลาดวันศุกร์ตลาดวันเสาร์เริ่มต้นจากถนนสุขุมวิท อันนี้ยอดขายไม่เร็วทีเดียวนะครับเริ่มต้น2ปีนะครับ10ล้านกว่าบาท ก็เป็นกิจการใหม่ที่น่าสนใจมากแต่น่าเสียดายเนี่ยรายเนี้ยไม่ได้เป็นลูกค้าแบงก์ <laughs> โอเค เงินกู้เงินสินเชื่อหมดพอดี ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งระหว่าง Green Economy Circular Economy แล้วก็ Bio Economy ของที่ผมทำกับแบงก์ SME Bank มาเนี่ยผมว่าเป็นตัวอย่างได้ดีว่ามันคืออะไร สไลด์นี้ผมอยากจะฝากกับพวกเราคือตอนที่สมัยผมเป็นผอ.หลักสูตร LFC 7 8 9 10 สิ่งหนึ่งที่ผมจะหยิบติดไม้ติดมือมันคือ wrap up ผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดจะเป็นนิยามก็ตามเป็นคำอธิบายก็ตามเป็นตัวอย่างก็ตามปั๊บเนี่ยผมอยากจะขอ wrap up กับพวกเราว่าทั้ง3เคสที่ผมหยิบมาวิโนนาแคร์ชอยและก็ Happy Culture มองอันนี้หนึ่งคือถ้ามองในแง่ของ leadership creative leadership ของวิโนนาเขาเอาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความก้าวหน้าทางความรู้ที่เขาพอจะมี ระดับหนึ่งแต่เขาไปยืมความคิดความรู้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นความรู้เรื่องมหาลัยมาบวกรวมก็เป็นธุรกิจ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ มีเพื่อนผมที่เป็นสื่อมวลชน เคยเอาข้อมูลของบรรดางานวิจัยทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาเป็นเอเจนต์ในการที่เอาไปหาคนมาลงทุน ผมก็บอกว่าจะมีใครไปลงทุนกับคุณมันเรื่องมันยากเหลือเกินแต่ผมเห็นวิโนนาปั๊บเนี่ยผมถึงบางอ้อนะมันมีอยู่จริงและเป็นจริง และมันทำได้จริงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไอคนที่เป็นผู้บริหารในลักษณะอย่างนี้แสดงว่าเขาเองมีความคิดสร้างสรรค์ หรือมีความกล้าหรือมีความเสาะแสวงหาบางอย่าง Creative Leadership ในแง่ของ Care Choice กล้าคิด กล้าทำ ผิดผิดถูกถูกทำไปในภาคสนาม คือทำเองทดลองทำไปคือเอาผงผักมาดำเนินการ ถ้าไปฟังเขาพูดจะเห็นชัดเจนเลยนะครับพอเขาทดลองทำต้มทั้งอัลโตเม่เขาทดลองทำทุกอย่างครับ ในแง่ของ Happy Culture ก็คือว่าเขาจิบกระแสของผู้บริโภค ความสนใจของผู้บริโภคที่กำลังเจออุปสรรคแล้วก็ใส่ บางสิ่งบางอย่างเข้าไปใหม่ จับเอาสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหามาสร้างเป็น โอกาสทางการทำธุรกิจ มองในแง่ของวิโนนามองตัวที่สองคือมีตัวไหนที่ไปสร้างอะไรที่เราจะเอาบอกว่าเราจะเอา BCG ไปใช้ประโยชน์แบบไหน เราจะไปดำเนินการอะไร มีในแง่ของวิโนนาคือสร้างจากโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทย มีในแง่ของ Care Choice คือว่าเปลี่ยนจากของเสีย ให้เป็นอาหาร Happy Culture ก็คือว่าเป็นกระบวนการทำกระตุ้นให้คนเองเนี่ยรับรู้หรือเข้าถึงในแง่ของบริโภคใหม่หรือ supply chain ชุดใหม่ ไม่ต้องไปห้าง ไม่ต้องไปที่ไหนมาใช้ของเขาแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย Opportunity ของวิโรนาคือว่าเขาสามารถสร้างพื้นที่ทางการตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หมายถึง ไอ้ผลิตภัณฑ์ดูแลช่องคลอดผู้หญิง ผมคิดว่าในแง่ของโปรไบโอติกที่สร้างในเมืองไทยสรีระของคนไทยกับ Southeast Asia ผมคิดว่าน่าจะไปด้วยกันได้ โอกาสของสินค้าของวิโนนาผมคิดว่าไปได้ในย่านนี้สบายๆ มองในแง่ของ Care Choice โอกาสของเขาจะขยายไปเป็นอาหารสำหรับความต้องการแบบเจาะจงมากขึ้น จะเป็นโรคประมาณไหน ถ้าเขาเดินสายทางนี้ ผมคิดว่าเขามีโอกาสที่จะไปขยายผลิตภัณฑ์ของเขาไปเรื่อยๆ แล้วเขาสามารถจะหาสารอาหารจากผัก สารอาหารจากผลไม้ไป match กับความต้องการของผู้ป่วยหรือผู้ต้องการ ในแง่ของ Happy Grocer ก็คือว่าสร้างห่วงโซ่ขึ้นมา ห่วงโซ่อันนี้ไม่จำเป็นต้องไปแบงก์ก็ไม่จำเป็นต้องไปห้างถูกไหมเขาสามารถ supply ได้ ก็อันนี้ก็เป็น อันหนึ่งที่เราดูว่าถ้าเราจะดูว่าไอ้ตัว BCG จะไปใช้ทำอะไรได้บ้าง ถ้าเรามองว่าเป็น character ทั่วไป มันก็จะเป็นคำอธิบายทั่วไป เราถอดออกมาเป็น MBA ใช้วิธีคิดแบบ MBA เข้าไปแยกย่อยดูซิ แล้วก็จัดออกมาปั๊บเนี่ยวิโดน่าเป็น Bio Economy Care Choice เป็น Circular แล้วก็ Happy Grocer เป็นตัว G เพราะฉะนั้น เราลองใช้ format อันนี้ไป analyze ข้อมูลพวกเราหรือที่เราสนใจไปวันข้างหน้าก็ว่ากันไป ลองไปดำเนินการดูนะครับ ผมคิดว่าวิธีการที่เราถอดบทเรียนแบบนี้ หรือทำ lesson learn แบบนี้จะช่วยให้เราเองสามารถจะได้ประโยชน์จาก BCG เอาไปใช้ประโยชน์ และไปสร้างความสามารถทางการแข่งขันขึ้นได้ จะไม่ใช่เรื่องอธิบายทั่วไป สุดท้าย สไลด์นี้ผมอยากจะชวนคุยกับพวกเราในพวกเรามาจาก LFC ทุกรุ่น และพวกเราก็มาร่วมกันในเวทีนี้ เราคิดว่า BCG เองจะเป็นโอกาสใหม่ของ SME ได้ เราจะต้อง ปักหลักของความเชื่อของเราก่อนว่า BCG ไม่ใช่เครื่องมือ ไม่ใช่ประเภทแบบ ไม่ใช่checklist 1 2 3 4 5 และจบแล้ว BCG มันคือส่วนประกอบ ของ กระบวนการที่สร้างผลิตภาพขึ้นตามกระบวนการทำงาน ดูเหมือนกับอย่างวิโดน่าคิดและดำเนินการ อย่างกรณีของทางดอเด็กกินปักคิดและทดลองดำเนินการบ้านแสดงว่ากระบวนการที่เขาคิดเนี่ยเขาทดลองทำและพัฒนาไปเรื่อยๆภายใต้กระบวนการที่สร้าง productivity หรือสร้างความสามารถขึ้นใหม่ เพราะฉะนั้น BCG เนี่ยมันจะไม่ใช่ manual ที่เป็นคู่มือครับแต่ BCG มันจะเป็น guideline และนำไปสู่กระบวนการจัดการเชิงผลิตภาพ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าจะทำให้เราเองได้ประโยชน์จาก concept หรือได้ประโยชน์จาก guideline ที่ภาครัฐเขาให้เรามาครึ่งหนึ่ง เราไปขยายต่อไปอีกในส่วนที่เหลือก็ว่ากันไป ผมเลยอยากจะชวนพวกเราว่าถ้าพวกเราเองมาจาก LFC พวกเราเองมีพรรคพวกอยู่ และพวกเรากำลังดำเนินการธุรกิจอยู่ปั๊บเนี่ยเราลองมาดูว่าถ้าสมมติว่าเราจะใช้ประโยชน์จาก BCG เราจะทำอะไรได้บ้าง อันที่หนึ่ง ถ้าเราสนใจจะปรับธุรกิจเราเป็น BCG ลองจัดกลุ่มของเราดูซิกลุ่มนี้เป็นที่ไหน มีใครบ้างลองจัดเป็นกลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มสนใจ BCG แล้วเราก็ทำเป็น network ไว้ ผมจะชวนทางด้านพี่เวจะชวนทางด้าน ท่านประธานมงคล เมื่อมีกลุ่มแบบนี้ขึ้นปั๊บเราก็เติมข้อมูลเข้าไปให้พวกเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เอาข้อมูลจาก SME Bank เอาข้อมูลจากใครต่อใครที่ทำเป็น case study ใส่เข้าไป อันนี้แค่แบงก์เดียวนะ หลายแบงก์เขาก็มีตัวอย่างอีกหลาย ๆ แบบนะครับ ก็อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งมันจะทำให้เราเองมีความ มั่นใจได้ว่า BCG เนี่ยเอาไปใช้เอาไปประกอบทำมาหากินได้ กลุ่มที่สอง คือกลุ่มที่ทำอยู่แล้ว รู้จักอยู่แล้วอาจารย์ครับผมทำอยู่แล้วถ้าทำอยู่แล้วปั๊บเราจะทำให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานไหม เราจะเอา BCG ที่เราดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยขยับไปหา ESG ไหมขยับไปหาดาวโจนส์ criteria ไหมครับอย่าง checklist อื่นๆไหมคือทำเรื่องเดียวเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้หลาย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 ข้อไม่ใช่ทำ GSI ก็ทำอีกเรื่องหนึ่งทำ ESG ก็ทำอีกเรื่องนึง BCG ทำอีกเรื่องนึงมันจะทำให้ยุ่งแต่ถ้าเราดำเนินการแบบเนี้ย กลุ่มที่2มันก็สามารถดำเนินการได้และทางผมเองเนี่ยจะลองไปหาคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือมีความชำนาญอย่างน้อยผมคิดว่าถ้าผมคิดเร็วๆเนี่ยอย่างอาจารย์พิพัฒน์ยอดพฤติการอย่างเงี้ยก็สามารถมาเติมได้หรืออาจารย์พิพัฒน์ของเราไปไหนซะแล้วอาจารย์พิพัฒน์เรา อาจารย์พิพัฒน์นนทนาพันธ์ก็ทำ CSR ก็ผมคิดว่าเป็นท่านหนึ่งที่สามารถไปเติมเรื่องความคิดพวกนี้ให้พวกเราได้แบบว่าทำ BCG อยู่แล้วจะไปเป็น ESG ได้แบบไหนก็เป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือว่าถ้าสมมติเราจะยกคุณสมบัติเหล่านี้ของบริษัทที่อยู่ใน BCG อยู่แล้วเนี่ย ไปสร้างเป็นความสามารถทางการแข่งขัน เราจะต้องการจะ showcase ของเราไปยังเวทีสากลไหมเราต้องการอยากจะให้ตรงนี้ เจอกับคู่ค้าที่เป็นคู่ค้าที่ใหญ่กว่าในเมืองไทยไหม ก็ลองดูเราจะอยู่ในกลุ่มไหนหรือจะอยู่ทั้ง3กลุ่มก็ว่ากันไปคือผมจะเชิญชวน LFC ที่พวกเราในมากันวันนี้ทั้งหมดเนี่ยลองให้ความสนใจกับ LFC BCG Concept ดูแล้วเราลองจัดกลุ่มกันดูก็จะทำให้เก๋หรือฟังฝ่ายหลักสูตรก็ได้หรือใครก็ได้ลองจัดกลุ่มดูว่ากลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3มีใครสนใจอยู่กลุ่มไหนแล้วเราก็ลองสร้างความรู้ของพวกเราในกลุ่มเหล่านั้นแล้วก็ทำ network ผมคิดอย่างนี้ครับผมคิดว่า network ที่เราจะทำ LFC ที่เราจะดำเนินการหัวข้อเราคือ LFC Networking Network ที่ดีเนี่ยมันต้องมากกว่าศิษย์เก่ารวมรุ่น network ที่ดีมันจะต้องมีรวมรุ่นและรวมเรื่องด้วย เรื่องก็เป็นความสนใจที่เรามี เราสนใจเรื่องกีฬาแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มกีฬาไม่ว่าเราจะเรียนรุ่นไหนก็ไปอยู่ในกลุ่มกีฬาได้มันสามารถอยู่ทั้งรุ่นเราแล้วก็อยู่ในระหว่างรุ่นได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Networking ประเภทอย่างที่เรากำลังจะเอา BCG เข้ามาใส่เนี่ยคือเรื่อง BCG เรื่องพัฒนาอย่างยั่งยืนเรื่อง ESG เรื่องอะไรประมาณอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราลองจับมาดูว่าถ้าสมมติเราจะเอารุ่น12รุ่น มาใส่ในกระบวนการ1 2 3เราจะอยู่แบบไหนก็ว่าไปหรือ LFC 13 ที่จะ จัดแล้วเรียนจบแล้วจะจัดเป็น1 2 3เพื่อจะรอรุ่นพี่หรือรอใครต่อใครก็มาร่วมผสมก็สุดแท้แต่ ก็ผมก็อยากจะฝากกับพวกเราว่า BCG ไม่ใช่เครื่องมือและไม่ใช่คำอธิบายทั่วไป มันขึ้นอยู่ว่าเราเองจะเอาคำอธิบายจะเอาสิ่งที่เขาให้มาตรงนั้นเนี่ยไปแปลไป implement ใช้และไปขยายความอย่างไรเนี่ยขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับ creative leadership ซึ่งผมคิดว่าพวกเรามีอยู่แล้วเป็นทุนเพียงแต่ว่าเราอาจจะ หลงหลงลืมลืมไปบ้างหรือไม่หรือจะเดินทางต่อหรือไม่เดินทางต่อขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ